วิธีรักษาแผลใจจากการอกหัก อย่าส่อง อย่ายึดติดกับอดีต อย่าตามไปส่องโซเชียลมีเดียของเขา เพราะมันไม่ได้ช่วยเยียวยาจิตใจ แต่มันยังทำให้เขาอยู่ในใจเรามากขึ้น ทางที่ดีถ้ายังทำใจไม่ได้แนะนำให้บล็อกโซเชียลมีเดียของเขาจะดีกว่า อย่าเอาแฟนเก่าไปพูดอย่างเสียหายๆ ไม่ว่าความรักจะเลวร้ายแค่ไหนก็ไม่ควรเอาไปป่าวประกาศ ไม่ว่าความสัมพันธ์มันย่ำแย่แค่ไหนก็ไม่ควรเอาไปย่ำยีบนโซเชียลมีเดีย ไม่ควรไปด่าเขาให้เพื่อนเราฟัง เพราะนอกจากมันจะไม่ทำให้อะไรดีขึ้น แถมมันยังทำให้คุณดูเป็นคนขี้แพ้ ลดสถานะความสัมพันธ์กลับไปเป็นเพื่อน เชื่อว่าหลาย ๆ คนก่อนที่จะเป็นแฟนมักจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน การที่กลับไปเป็นสถานะเพื่อนก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิด ยิ่งการได้เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามาก ๆ เท่ากับว่าคุณได้เพื่อนที่รู้ใจเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง และแปลว่าคุณสามารถตัดใจได้แล้วอย่าง100%การดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญ การอยู่กับตัวเอง การดูแลตัวเอง ออกกำลังกาย นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หรือว่าออกไปเจอเพื่อนเก่าๆ จะทำให้เราฟื้นตัวได้เร็วขึ้น อย่าฝืนแล้วพยายามหลอกตัวเองว่ามีความสุข เพราะแผลที่ใจเป็นแผลที่ใหญ่ ยิ่งเราพยายามมีความสุข มันจะทำให้แผลหายช้า แผลสดจะต้องรักษา เราจะต้องเยียวยาตัวเองก่อน ยอมรับกับความทุกข์แล้วเดี๋ยวความสุขจะมาเอง อย่ากลัวที่จะมีเดทหรือว่ามีความรักครั้งใหม่ มันไม่เร็วไปหรอกถ้าเราจะเริ่มมีความรักครั้งใหม่ทันที เพราะว่าความรักนี่แหละจะช่วยเยียวยาหัวใจของเรา และสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองว่ายังมีคนต้องการเราอยู่ แต่ก็อย่ามองว่าคนที่เข้ามาใหม่เป็นตัวแทนคนเก่าล่ะ การเยียวยาหัวใจมันไม่มีคำแนะนำที่ดีที่สุดหรอก แต่มันขึ้นกับแต่ละคนว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ยังไง มนุษย์ทุกคนเป็นครูให้กับตัวเองผ่านประสบการณ์ชีวิต คำแนะนำอย่างหนึ่งอาจจะใช้ไม่ได้กับอีกคนหนึ่ง ดังนั้นประสบการณ์ชีวิตที่ดีคือการเผชิญมันด้วยตัวเอง และรับมือมันอย่างมีสติ สู้ๆนะ สู้กับอะไร